ฮัลโหล เราเห็นอะไรไหมครับ นี่ อัน <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาลองนี่กัน เห็นไหมคูณ3หลังจากที่เราเคยกินมาแล้วคูณ2ผลปรากฏว่าผ่านชิวๆ วันนี้เราจะมาคูณ3กัน ถามว่าหาซื้อได้ที่ไหนเซเว่นนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าอาจจะหมดแล้วหรือเปล่านะพอดีแวะเซเว่นก็เลยเห็นเจ้านี่ก็เลยทดลองซะหน่อยดูจากรูปนะไก่ร้องไห้ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า กูจะแดกไหวไหมนะ <laughs> กูจะตายไหมวะเนี่ยแต่ก็ซื้อนมมาละ การตายนะตอนนี้กำลังต้มน้ำอยู่เดี๋ยว เอาสักครู่ เหมือนเดิมยี่ห้อเดิมนะเหมือนกันเหมือนคูณ2เหมือน อะไรทำนองนั้น แต่นี่มันคูณ3เดี๋ยวลองเอาถ้วยมาแกะ นี่เอาละ นี่คือมาม่าคูณ3ลองแกะดูเลย ปรับ เส้นมันก็เหมือนกันนะ กลิ่นเหมือนกันเลยอะ อย่างว่านะบริษัทเดียวกัน เหมือนกันเลยว่ะ แต่มันเขียนข้างซองตรงนี้ว่ามันคูณ3อะ ไม่รู้กล้องมันโฟกัสเปล่าวะ แวบต้อง beauty blogger แวบ โฟกัสเปล่าวะ ไม่ได้เขียนตรงเนี้ยโอ้โหมุมเนี้ยคูณ3โฟกัสไม่โฟกัสช่างมัน นี่ก็เหมือนกัน ซองก็ เหมือนคูณ2นะ ก็เหมือนคูณ2เลย แล้วเดี๋ยวเราเอาเส้น เศษ โต๊ะคอมเขิบแล้ว <laughs> นี่เราก็จะมาลองแกะดูจากถ้วยก่อนใส่ถ้วยก่อนว่ามันแถมอะไรมาบ้าง ไม่มีแถมกันดงกันด้ามนะไม่มีนะ สมัยเด็กยุค90นะ แกะขนมหาของเล่น ส่วนขนมแม่งทิ้ง อย่าไปสนใจมัน นี่ไฮไลท์ตัวทีเด็ด เดี๋ยวตายแล้วเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวด้วย เย้เค ดำทมินมาเลย มันเหมือนสีเหมือนแบบพริกเผาเหมือนกันนะ ออกดำๆแดงๆสีนรกสัสๆอ่ะ กลิ่นก็เหมือนคูณสองนะ เหมือนคูณสองอ่ะ เฮ้ยถ้าเผ็ดเท่าคูณสอง เฟลนะเว้ย ขายไม่ได้นะมึงเจ๊งถ้าบอกก่อน คูณสองมันก็ยังมีขายนะ เซเว่นก็ยังมีคูณสองขายนะ ก็แนะนำว่าคนที่แบบพอกินเผ็ดอะระดับกลางๆก็กินคูณสองได้นะก็คือก็เผ็ดอะ แต่นี่คือมาท้าทายตัวเองจริงๆ พี่ไม่ได้คนกินเผ็ดอะไรนะแต่ก็ กินได้อะก็ราคาก็ ถือว่าไม่ใช่ราคาก็ถือว่าระดับแบบ กลางๆอะนะกลางๆก็ พอได้อะพอแบบไปวัดไปวาได้นะ ก็ ถ้าเป็นส้มตำก็จะประมาณแบบ พริก5เม็ดพริก5เม็ดได้ โอเคเดี๋ยวเราไป หยุดสต็อปสักครู่ฮะเดี๋ยวไปต้มเส้นก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที โอเคครับพี่กลับมาละ นี่หลังจาก ต้มเส้นเป็นที่เรียบร้อยเห็นไอว่าไอร้อนว่า เรามาลองกันดีกว่า ก็ซัดแบบแห้งนะไม่มีแรงเส้นเดี๋ยวดู ให้ดูใกล้ๆเลย แต่เราการตายนะเราซื้อนมมาแล้วขวดหนึ่ง กันพลาด เกิดเป็นอะไรนั่งชงนั่งชาร์จมาไม่ขำไม่เอานะ เรียกรถพยาบาลให้กูด้วย รู้สึกว่าปริมาณก็เท่ากับคูณ2ราคาก็เท่ากัน น่าแปลกนะ คูณ3แต่ราคาเท่ากับคูณ2แล้วก็ กินเกินก็เหมือนกันนะ ว่าออกมาน่าจะเหมือนกันหรอ หรืออาจจะเผ็ดกว่านิดนึง แต่สีดูก็ไม่ได้แย่มากนะ เป่าก่อนหายร้อนอ่ะ ขอชิมก่อนนะกันคำแรก กลัวปากกัน ไม่มีอะไรคำแรกผ่านไป ถ้าคนกินคำใหญ่ๆรู้สึกว่า 5-6 คำนี่ก็หมดแล้วมั้ง นี่คือทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะนี่ก็คือร้อนๆเลยนะ อย่างนิ่งว่ะ คำสามตัวดิ ผิดแล้วมั้ง เฮ้ย ไปต่อ อ่ะฮะร้อน ร้อน อ่ะแต่เอาไม่ให้แล้วกูร้อน เมื่อกี้ที่ใครทิ้งคือร้อน ร้อนเฮี้ย จัดไปยาวๆเลยอ่ะ เพราะว่ามันจะหมดละ เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อ นี่รีบมะเนี่ย โอ้ยเหี้ย ร้อน แต่ก็เริ่มเผ็ดแล้วว่ะ มันก็เผ็ดกว่าคูณ2อะ ไอสัตว์เริ่มมา ไอ้เหี้ย ไอสัตว์มันมาวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยของจริง ใครอยู่มั้งครับ ช่วยกูด้วย โอ้ยกูติดอยู่ในลิฟต์อ๋อ ไอ้เหี้ยของจริงว่ะ แม่งประมาทไม่ได้เลย ยอมอันนี้ยอมจริง กดไมเกรนขึ้น แต่จะหมดละ อีก2 คำ ขอไม่กินน้ำไม่กินนม แล้วเก้ไปถุยน้ำลายมาไอสัตว์ปากชาลิ้นชาว่ะ ถอนฟันได้เลย ไอสัตว์ไม่มีความรู้สึกแล้วตอนนี้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่น่าท้าทาย ไม่มันร้อนด้วย แล้วมันเผ็ดด้วย เออแต่แม่งเก่งนะ เอากูอยู่ เอาอยู่ เอาอยู่ เอาต่อ เออแต่หายร้อนแม่งกินสบาย เออแต่หายร้อนแม่งกินสบาย อร่อย ก็ จบกันไปละ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วย ก็จากกันไปแบบซื่อสัตย์ซื่อสัตย์นี่แหละ ก็ ขอบคุณนะ ขอบคุณ1,000 sub ด้วย ขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ แล้วเจอกันวันนี้ บ๊ายบาย โอ้ย ไปแล้วเว้ย ไป ไอ้เหี้ยเผ็ด